สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับวันนี้พาพี่น้องครับ มาเลือกเอางัวงามครับ ราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้เหมือนเดิมครับ วันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับทักทายกับพ่อสาครได้เลยครับผมพ่อสาครสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ท้าวเงาะ เอฟ ซี พันษาฟาร์มมาพ้อกันยามมื้อเช้าคือเก่าครับมื้อนี้วันอังคาร
ครับผม
ครับ
<laughs> ถูกวันอังคารนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้มารอบเสาร์คือเก่าพี่น้องได้งัวงามเอาราคาเกษตรกรแบ่งปันพี่น้องครับสำหรับพิกัดนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหนองคุ้มดินตำบลหนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง การรับประกันตำหนิก็สากลทั่วไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แล้วก็การขนส่งส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก
ครับส่งฟรีร้อยโลครับ
แต่ส่งได้ทั่วไทยอ่ะพี่น้องกัด
คุยกันได้ก็
คุยกันได้ครับบางทีก็ส่งฟรีหมดเลยครับพี่น้อง
<laughs> ราคาเป็นส่งฟรีแล้วครับ
มันยืดหยุ่นกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเอาว่าเสียแล้วครับไปตัวแรกเลยเฮา
ตัวแรกเอา
ไปตัวใดก่อนดีครับ เอาตัวเอาตัวใดก่อนพ่อ
เอา เอามูราคา เบาก่อนบ่ฮื้อ
เอาเอาเบาๆก็ได้พ่อไปไปกระตือให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ครับ นี่ครับ
อ่าไปชมกันเลยครับ อ่าตัวแรกครับเป็นแม่สาวหัวโลนอายุประมาณหนึ่งปีนะพ่อเนาะ
ครับหนึ่งปีครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบ
ครับผม ร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกมันยืนต่ำนะพ่อเนาะ
ครับ
หนังหนาดีหัวโลนธรรมชาติที่พ่อ
ยืน ยืนลูก ครับอ่าล้นแต้งเขาครับ
เฮ็ดเขามาแล้ว เป็นหล่นแต่งเขามาให้แล้วครับสำหรับผู้ใดมัก
ครับ
สาวหัวโลนครับงบบ่หลายครับตัวนี้เปิดไปเยอะบาทพ่อ
เอาหมื่นห้าพันอาจารย์
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้อง
ครับ ส่งฟรีร้อยโลครับ
สูงร้อยสามสิบกว่าๆนะครับส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับ
นี่ครับ แข้งขาใหญ่ยาวสำหรับผู้อยากได้แม่สาวหัวโลนนะครับพี่น้องนี่
ครับ
เอาไปเลี้ยงขุนข้าวเดียวกันได้ทับแล้วครับนี่ หมื่นกว่าบาทครับพี่น้องน่าเก็บน่าซื้อน่าต่อ
ครับ
ตัวต่อไปเลยครับพ่อ
เอาแม่ลูกสามโตครับ
แม่ลูกวันนี้มีอยู่สามโคมนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าแม่ลูก เอาลูกภูนี่ที่พ่อ
ครับ ให้เอาเป็นแยกปะ
อ่าชุดต่อไปเป็นเป็นสามแม่ลูกที่พ่อหรือว่าชุดชุดสามขั้ว
ครับสาม สามขั้วครับ
เอ่อขั้วขั้ว
ขั้วขั้วขั้วสามโตครับ
ขั้วสามโต
ครับ
อ่ามีแม่ลูก แม่ลูกผูเนาะครบหนึ่งเนาะ
ลูกผู้ครับลูกผู้
อันนี้เป็นพี่สาวหรือว่า
นี่เป็นพี่สาวครับ
นี่เป็นพี่สาว
ครับ
อ่าเป็นสามแม่ครัวสาม ชุดสามแม่ลูกเอาไงครับชุดสามแม่ลูกครับมีแม่
ครับ ครับยก ยกก็ได้แยกก็ได้ครับ
ยกก็ได้แยกก็ได้เนาะ
ครับ
แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่พอ
สูงร้อยสี่สิบครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกครับอ่าแม่แข้งขาดีไม่มีตำหนิ
ครับ ครับ
อ่าอันนี้ลูกภูได้ประมาณจักเดือนแล้ว
ลูกผู้ก็สิว่าสามเดือนเนี่ยครับ
ประมาณสามเดือนอ่าอันนี้งัวสาวเนาะ
ครับ ครับ
พี่สาวเพิ่น
แมนครับ
อ่าแข้งขาดีครับพี่น้องสูงประมาณร้อย สามสิบห้าบวกบวก
ครับผม
อ่าเป็นเครื่องโบสเครื่องเพชรดำยกสามตัวนี่พ่อเปิดไปเจ้าบาทครับสามตัว
สามตัวบ่ครับ
ครับผม
สามตัวจักสี่หมื่นครับอาจารย์
สามตัวสี่หมื่นบาทครับพี่น้อง
ครับผม
ได้สามตัวนะครับพี่น้อง
ครับสามตัวครับสามตัว <laughs> ครับ
โอ้สุดคุ้มเลยครับพี่น้อง สามตัวสี่หมื่นบาท
ถือตัวละหมื่นแน่ๆอาจารย์
เอ่อต่อได้อีกนะครับพี่น้องต่อได้อีกนะครับ
ครับ อยากยกก็ได้อยากแยกก็ได้ครับ
อยากยกก็ได้แยกก็ได้สามตัวนี้สี่หมื่นบาท
ครับ
อ่าราคายังต่อได้อีกนะครับ
ครับ
แม่อีบโดก็ได้ทับเนาะ
ลูกแข้งขาดีเนาะอาจารย์
ครับแล้วพี่สาวเพิ่นก็อีกบโดก็ได้ทับแล้ว
ลำโตเหยียด ครับผม
อาจจะทับพร้อมกันกับแม่ก็ได้ถ้าแยกนะพ่อแม่ลูกเท่าไหร่
ถ้าแยกอะแม่ลูกเอา สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันบาทเนาะ
ครับ
อ่าแม่ลูกสองหมื่นเจ็ดถ้าถ้าแม่สาวละพ่อ
แม่สาวเอาจัก หมื่นหกห้าร้อยอาจารย์
ไม่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ขันยกขันยกสิได้ราคาถูกกว่าครับ
ขันยกเดือนราคาถูกก็เนาะ
ครับ
โอ้แม่สามหมื่นหกห้าร้อยครับพี่น้องเมืองตัวบางไง
<laughs>
สูงร้อย สามสิบห้าบวกด้วยครับพี่น้อง
ครับ
สูงร้อยสามสิบห้าบวก
ครับ
ท่านี้ย้อนแสงครับ ชุดสามแม่ลูกแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากยกสามตัวก็ราคาอยู่ที่สี่หมื่นบาทนะครับ
ครับ
นี่ ลูกปูตัวหนึ่งแล้วก็พี่สาวเพิ่น ราคาต่อรองได้นะครับเอาตัวต่อไปเลยครับพ่อ ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกสีบักตาลซุกครับพี่น้องผู้ใดมักสีนี่เป็นแม่หัวโล้นที่พ่อ
ครับผมแม่ล้นล้นธรรมชาติครั้บ
โอ โล้นธรรมชาติเป็นแม่ลูกผูนะพ่อเนาะ
ลูก ครับ
ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกเลยครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกๆครับผู้ใดมักสีเข้มๆแบบนี้ครับกำลังหา
สีเข้มสีบักตาลสุกครับ
ลูกผูได้ยักเดือนแล้วครับ
ลูกได้สามเดือนกว่าๆครับ
ลูกได้สามเดือนกว่าๆแข้งขาดีบ่มีตำหนิครับแม่หัวโลน
ครับ ครับ ประกันตำนี้ครับ
อีกบ่โดนแม่กระทับเลยนะพ่อเนาะ
ครับอีกบ่โดนแม่กระทับ
อีกครบนี้จะบาทพอห้องไว้
เอาสองหมื่นพันอาจารย์
สองหมื่นกับอีกหนึ่งพันบาท
ครับ
แหมว่าถือคัก ได้วัวทั้งสองตัว
ครับ บ่โดนแม่กระทับแล้วครับ
ราคา สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะพ่อเนาะ
ครับผม
ต่อได้อีกไหมพ่อเนี่ย
ก็ได้นิดน้อยครับ
ก็ได้นิดน้อยห้องบริห้องพันหลายเนาะ
อยู่กับไก่กับไก่ครับ
ครับพี่น้องนี่แม่ลูกลูกปู
ครับ ครับ
สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับพี่น้องต่อได้อีกแถมส่งฟรีอีกร้อยโล
อ่า ครับ ครับผม
เอามาซื้อแบบนี้สิไปซื้อแบบไหนเนาะ
ครับ
ไปซื้อเนี่ยมันแพงกับครบละสามหมื่นกว่าหมดนะครับพี่น้องนี่
ล้นธรรมชาติครับลูกกระล้น
อันนี้สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
ลูกกระลุน ครับผม
อ่าล้นธรรมชาติด้วย
ครับ
ตัวต่อไป ตัวต่อไปเอาแม่แดงไซส์ใหญ่ๆครับตัวนี้สถานะเป็นยังไงพ่อ
ท้องครับท้อง
ท้องจะเดือนแล้วครับ
ท้องสองเดือนครับ
ท้องสองเดือนตรวจท้องเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับตรวจท้องตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
อ่าตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ ท้องก็พอได้แล้วพ่อตัวนี้
อ่าท้องค้นโตครับพอพัน
อ่าทับตีตัวแล้วเนาะ
ครับพอพันเลือดร้อยครับ
สูงความสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าบวก
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเป็นท้องที่
ครับ
ท้องที่สองพ่อ
ท้องสองครับท้องสอง
ท้องสองเนาะทับตีมาทับตัวหลักกันพี่น้อง
ครับ ครับผม
ตัวนี้เปิดไปยบาทพ่อ
ตัวนี้สามหมื่นห้าพันอาจารย์
สามหมื่นห้าพันบาทอันนี้งวดทองนะพี่น้อง
ครับ ครับ
งวดทองสูงร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับ
ครับ
ประกันท้องประกันตำหนินะครับพี่น้อง
แม่นครับประกันทองประกันตำหนิครับ
มีคลิปวิดีโอการตรวจครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ
ครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
ครับ
สูงนะครับพี่น้องสูงยาวน่าจะร้อยสี่สิบบวกบวกครับ
ครับครับ
นี่ครับ
อ่า
สามหมื่นห้า
ครับ
ต่อรองได้อีกนะพอเนาะแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับส่งได้ทั่วไทยนะครับสามหมื่นห้าตัวต่อไป
ครับ ครับ นี่แม่ทองคือกันครับ
เอาแม่ทองอยู่ใกล้กันเนาะ
ครับโบทเข้มเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้ท้องพอได้แล้วพ่อ
ท้องโค้มโตครับ
ตีทับตัวเนาะ
ครับทับพอพันเลือดลอยครับ
โอ้จักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
ตัวนี้สองเดือนกว่าครับ
ตัวนี้ก็สองเดือนกว่า
ครับตรวจท้องแอนตาเศร้าแล้วครับ
ตัวท้องสูงเท่าไหร่พ่อตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกอ่า
อ๋อ
แม่นี่ท้องกับพอพันเลือนลอยติพ่อ
ครับท้องพอพันเลือดลอยครับ
พอพอคุ้มฝูงนี่เนาะ
ครับ
ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับ
ความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าเกือบร้อยห้าสิบ
เกือบร้อยห้าสิบแล้วครับ ครับ
เป็นท้องที่
ท้องสองครับ
เป็นท้องสองตัวนี้
ตำนี้เพิ่นสิมีนมติงจักหน่อย
อ๋อเป็นมีนมติงเอาผู้ใดตีบ่ตีเรื่องนมติงเนาะ
ครับ แมนครับ
ครับ <laughs> มันยืนต่ำอ่าตัวนี้เปิดไว้บาทพ่อ
เอาสามหมื่นห้าพันครับ อาจารย์
สามหมื่นห้าพันราคาเดียวกันเลยสองตัวอ่ะสองตัวเจ็ดหมื่นซื้อสองได้สี่ครับพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อยนะครับมีคลิปวิดีโอการตรวจ
ครับ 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 ครับ
พี่น้องอ่างใหญ่ๆสูงเกือบร้อยห้าสิบสามหมื่นห้าพันบาทครับต่อรองได้มีนมติงนิดเดียวครับพี่น้องตัวนี้
ครับ ครับ
อ่าตัวต่อไปเลยครับผมอ่าตัวต่อไปเป็นแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้อง
ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ
อ่าเป็นแม่เท่านะครับพี่น้องแม่เท่าโบสแล้วก็ลูกสาว
ครับ ครับลูกสาว
เป็นแดงโบส
ครับ
แข้งขาใหญ่ดีอ่าแม่นี่จะเคยเป็นลำปีนะพ่อเนาะ
แม่เป็นลำปีครับ แต่ว่าลูกออกไข่ลูกออกมาบ่มีตุ่มผ้าตุ่มเลยครับ
อ่าแม่นี่คือคือหายแล้วนะครับพี่น้องเป็นรอยแผลเป็นซื่อ
ครับ ครับ
แม่สูงร้อยเท่าไรครับตัวนี้
โอ้เกือบร้อยห้าสิบอาจารย์เอาตีตั้มไว้เป็นร้อยสี่สิบห้าละไปสี่สิบห้าบวกบวก
อ่าปีร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วกันเนาะ
ครับผม
ลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกสาวสามเดือนครับ
ลูกสาวอายุสามเดือนหนังหนาดีครบนี่ห้องไว้จะบาทพ่อ
ครับ ครบนี่ห้องไว้เอาสามหมื่นสี่พันอาจารย์
สามหมื่นสี่พันบาทนะครับแม่ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้องแม่สูงเกือบร้อยห้าสิบแม่เทาโบ๊ทแล้วก็ลูกสาวตัวนี้ขาใหญ่ดี
ครับ ครับ ลูกสาวแดงเข้มเลยครับ
ลูกสาวมันมีเขาก็พอตัวนี้
<laughs> ติดบทฮะ
หล่นบ่
อ๋อตัวนี้บ่ครับ ตัวนี้มีอยู่ครับ
ไม่แน่ใจเนาะ
แต่ว่าเขาเพิ่นบ่ทันออก
มีเนาะ อ๋อนี่ครับสามหมื่นสี่พันบาทครับทางนี้ย้อนแสงครับสามหมื่นสี่พันบาทนะครับ
ครับ ครับ
ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทนะพอเนาะ
ครับผม
ราคานี่ยังต่อได้สามหมื่นสี่พันบาทครับแม่ลูกลูกสาวสวยๆครับ
ครับ
ราคาเบาๆเกษตรกรจับต้องได้
ครับ
อ่ะตัวต่อไปเลยครับผม อ่าตัวต่อไปเอาสำหรับผู้ใดสายขุนนะพ่อเนาะ
ครับ
สำหรับคนงบหน่อยครับพี่น้อง เป็นงัวผูนะครับพี่น้อง
ครับ
งัวผูได้ยักเดือนละพ่อตัวนี้
มันสิสี่เดือนครับ
ประมาณสี่เดือนหนังหนาดีพี่น้องสายผูสายขุน
ครับผม ครับ ครับ
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับพี่น้องเอาไปขุนก็กลายเป็นตัวไม้แล้วครับ นี่ผูแดงนะครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไว้บาทพ่อ
ราคาบ่ครับ
ครับผม
เอาจัก หก พัน ห้าร้อยอาจารย์
หกพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องนี่ งัวผูครับพี่น้อง
<laughs> ซื้อเองสิไปบ่มีหลุดขึ้นครับ
เอ่ออ้วนมากอะขายได้นะพ่อเนาะ
ครับ แมนครับ
เอาไปคุ้นจังน้อยก็เป็นตัวไม้นะครับพี่น้อง
ครับผม
หกพันห้าร้อยนี่ยังยังต่อได้อยู่ป่ะพ่อ
โอ้จะเอาได้
<laughs>
กังโทรมาคุยกันครับ
จังตัวมาคุยกันนะพี่น้องต่อได้นิดหน่อยครับพี่น้องบ่ว่าผมไม่ได้หอมพันหลายครับ
ครับผม แมนครับ
ราคาหกพันห้าร้อยบาทครับ
ขันไปถือหัวอาหารถือยาสิ
เออมันขาดน้ำเลี้ยงน้อยนะครับพี่น้องตัวนี้
ใหญ่เร็วเลยเนาะอาจารย์ ครับ
หกพันห้าร้อยแต่ว่าเอ่อ แข้งขามันใหญ่นะครับ
ครับแข้งขาใหญ่ครับ
อ่ะอาจจะขาดตกน้ำเลี้ยง
ครับ
หกพันห้าร้อยบาทครับแถมต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโล
ครับผม
โอ้บ่เหลืออย่าง <laughs> เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
อ่า เอาตัวต่อไปเลยครับผม
เอา
ตัวต่อไปเอาแม่ทองเท่าโบสนะพ่อเนาะ
ครับครับเท่าโบสครับ
ตัวนี้ทองก็พอได้ครับ
ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งครับท้องแปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือนกับ เค เอฟ สามหนึ่งเฉียงๆนะพี่น้องตัวนี้ไม่ได้ผูกนะครับพี่น้องไม่ได้ลาม
ครับ ครับ ครับบ่ได้ผูกบ่ได้ลามครับ
<laughs> โอ้ท้องที่ไหนแล้วครับพ่อตัวนี้
ท้องสองครับ
ท้องสองกับ เค เอฟ สามหนึ่งแปดเดือนโอ้หัวหางนะครับ
ครับ หางดีครับหางเพิ่นพัวเพิ่นปุ่มเลย
หางลามสวยครับหัวงามโคนหางใหญ่ๆ
ลูกมันเพิ่นขายไปแปดหมื่นอาจารย์
อ่า สูงเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบห้าบวกเลยครับ
อ่าตีไปร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะตีต่ำๆพี่น้องมึงหัวหางนมโอ้แต่หัวนมก็ดำปึ๊ดเลยเนาะ
ครับ ครับบนหอนนม
ครับโบดลึกครับพี่น้องเป็นแม่เท่าโบด
ครับ
ท้องแปดเดือนกับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
รอกินน่องไหนเลยเนาะ
ครับ
เอาไปรุ่นเพจเอาพี่น้องอ่างใหญ่ๆครับงัวอ่าง อ่าแล้วก็เชื่องเชื่องเนาะพ่อ
ครับเชื่อง
เยอะในห้องไทยอย่างดีเลยพี่น้อง
ครับ ปากแง่ <laughs> ปากแง่กินยาดีครับ
<laughs> ตัวนี้ห้องไว้ยักบาทพ่อ
เอาสี่หมื่นสามพันอาจารย์
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
ครับ
ท้องแปดเดือน
ครับ
กับ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
รอกินน่อง
ครับผม
พี่น้องแม่เท่าโบดอ่างใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้อง
ปลูกผักซี่ไปเลยครับปลูกผักซี่ไปเลย
<laughs> เบิ่งหัวนมพี่น้องป้าม
<laughs>
โบดโบดเต็มครับน้องพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับครับ
อ่ะผู้ใดมักสายเท่าโบดครับตัวนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับ
สี่หมื่นสามพันบาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ร้อยโลครับ
หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับ
ครับ
ส่งได้ทั่วไทยนะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ครับ
แม่เท่าโบด สี่หมื่นสาม หางนี่เป็นพวงงามครับ
หางหางเป็นปุ่มปุ่มเลยครับ
<laughs> พี่น้องเบิ่งนม นี่นม นมซีเรียวเลยครับ
ครับ
ดำปึ๊ดเลย โอ้เสียสอนแม่นี่ครับพี่น้อง บดคักอีหลี อ่ามีบ่ครับมื้อนี้
มีครับแม่สาวครับแม่สาวครับ
อ๋อมีแม่ท้องสาวอีกเนาะอ่าไปชมเลยครับผม
แม่สาวสาวทอง
ตัวต่อไปเอาใครกำลังมองหาง่วงงามครับบัดนี้เป็นแม่สาวหัวโล้นครับ
ครับ
สถานะเป็นยังไงพ่อ
ท้องครับท้องสองเดือนครับ
เป็นแม่สาวท้องแรกเนาะ
ครับตรวจท้องแอนตาเศร้าแล้วครับ
ตรวจท้องมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับท้องก็พอได้แล้วครับ
ครับ ท้องเจหกแปดครับใบหลอดเอกสารครบครับ
ท้องกับ เอกสารใบหลอดมีครบนะครับพี่น้อง
ผมไม่ได้ถือลงมานำครับ
นี่เป็นแม่สาวแข้งขาใหญ่ๆ
ครับ
สถานะคือเป็นแม่สาวท้องแรกกับเค
ครับ
เอฟ หกแปด ครับ
ครับ
ใครอยากได้แม่บล็อกตัวที่สวยแบบนี้ เอาสูงความสูงอยู่ที่ร้อยเท่าไหร่พอตัวนี้
ครับ ร้อยสี่ห้าบวกครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับ
ครับ
เปิดไว้ยังบาทพ่อ
อ่าเปิดเอาสี่หมื่นสองอาจารย์
ไม่สี่หมื่นสองพันบาทครับ
เบิ้งน้ำล้างน้ำยังดีครับ
อันนี้ต้องย้ำมาเป็นแม่สาวทองแรกนะครับพี่น้อง
สาวทองแรกครับ
สี่หมื่นสองพันบาทครับ
ครับ
ต่อได้เยอะว่า
ก็ได้นิดน้อยครับ
ได้นิดน้อยเนาะเอาผู้ใดมักสาย
ครับผม
หัวโล้นแบบนี้ครับสายพัฒนาแล้วก็ทองพอดีพร้อมเนาะ
ครับ ครับผม
เค เอฟ หกแปด เปิดราคาที่ สี่หมื่นสองพัน บาทครับ
ครับ
ราคานี้ยังต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรแรก
ร้อย ครับผม
เป็นหนึ่งร้อยร้อยร้อยโลแรก
ครับ
แต่ว่าบางทีก็ยืดหยุ่นส่งเกินร้อยโลก็ส่งฟรีได้นะครับพี่น้อง
ครับผม
มันแนวมันยืดหยุ่นกันได้ เป็นแม่สาวนะครับลำตัวยาวสูงร้อย ตีไปร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับตีตั้มไว้ครับตีตั้มไว้ขันว่าถึงร้อยสี่สิบห้าบวกเอาขึ้นเลยครับ
ตีต่ำไว้ นมซีเนาะเนาะ
รับขึ้น
นมซีไม่มีติ่งเนาะ
ครับ
มือเรื่องดีแข้งขาดี
ครับ
เล็บสวย ไปอยากได้ห้อยมันบาดนะพอเนาะ
ครับห้อยบาทครับ
มือเศร้ามือเศร้าตำ
ห้อยเพิ่นของตะปูครับมือเท่า
ของตะปูพี่น้อง
ครับ
อ่า
ตะปูข้อครับเนี่ย
แต่ว่าแจ้งพี่น้องก่อน
ครับ
นี่แหละครับงวด ปกติตาตะบะทองกับสี่ห้าหมื่นแหละนะครับพี่น้องงวดแบบนี้
ครับ ครับผม
งวดหัวโลนสายพัฒนา
ครับ
สี่หมื่นสองพร้อมนะพอเนาะ
ครับ
สี่หมื่นสองต่อได้อีกแล้วก็ส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก
ร้อยโลครับ ครับผม
อ่าสวยๆเลยครับพี่น้องผู้ใดมักสายพัฒนาราคาเกษตรกร
ครับ
เบิดแล้วนะพอเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์พี่น้องได้พอ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามศูนย์แปดแปด
สามศูนย์แปดแปด
ห้าสองแปด
ห้าสองแปดนะพอเนาะ
อีกเบอร์หนึ่งครับ
อีกเบอร์หนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า
สามสองสองครับ
สามสองสองเอาคลิปนี้โชคๆมาที่ก็พอพอจะปล่อยง่วแล้วครับผมไปแล้วครับผม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ